มาชมต่อดีกว่านะฮะกับผมไม่อยากเป็นสายลับครับแฟนละครจะต้องรีบให้กำลังใจกับสายลับคนใหม่นะฮะอย่างนายทองเอกกันด่วนเลยครับ เพราะว่าจะได้เป็นสายลับระดับประเทศนายทองเอกเลยต้องเจอบททดสอบที่ไม่ธรรมดาครับบวกด้วยความกลั่นแกล้งจากการที่ให้หายแค้นจากหมวดฉัดดาวหรือสาววิกกี้ปฏิบัติการเปลี่ยนไอ้หนุ่มตัวจิ๋วเป็นสายลับสุดแกร่งก็เริ่มต้นขึ้น ทั้งการวิ่ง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 นะฮะสร้างกล้ามเนื้อขาแถมยกเวทเพิ่มกำลังแขน การจับหนุ่ม A Chaiya ขึ้นสังเวียนชกมวยพิสูจน์ความแกร่งและไหวพริบปฏิภาณเรียกว่าแต่ละบททดสอบสวนทางกับหุ่นบอบบางอ่อนแอนของนายทองเอกทุกอย่าง แต่ด้วยลูกบ้านและลูกฮุดในตัวทำให้นายทองเอกผ่านการเป็นสายลับได้ สบายแค่ไหนจะต้องติดตามกันในละครนะครับค่ำนี้ แต่ที่แน่ๆครับเบื้องหลังหนุ่มเอถอดใจไปตั้งแต่เจอคู่ซ้อมเป็นตลกไซส์ยักษ์นะฮะเดี๋ยวจะได้พบกันนะครับ อย่างคุณบอลเชิญยิ้มแม้เรียกว่า option เยอะเสริมเป็นยาหอมนะฮะแถมแม่ยกคอยพัดหวีให้ก็เถอะก็ยังหนักอยู่แล้วครับ
กีฬาเป็นยาวิเศษ
ย่าเฮ้ยย่าเฮ้ย
ออกกำลังกายเยอะๆนะครับ จะได้ไม่เป็นเหมือนอย่างพวกเรา ผมไม่อยากเป็นสายลับ เพราะว่ามันเป็นแบบเนี้ย
โถ
ลิเกก็แม่ยกตรึมนะฮะเล่นตลกก็ work อีกต่างหากไม่ธรรมดาจริงๆค่รับ
ใช
ติดตามด้วย1 ทุ่มตรงครับ
สงสารพี่เอบอบช้ำไปหมดเลยต้องให้กำลังใจกันให้ได้นะคะ